ณีที่มีข่าวว่าไปถือหุ้นในศรีพันวา
คือ โดยหลักจริงๆแล้วนะโดยอำนาจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน จะเป็นผมหรือเป็นคนเก่าๆก็แล้วแต่จะ ไม่มีสิทธิ์ไปรู้เรื่องของการลงทุนในกองทุนประกันสังคม เพราะถือว่ากองทุนประกันสังคมนั้นเป็นกองทุนที่เป็นเงินประกันตนของผู้ประกันตนเขาจะมีบอร์ดประกันสังคม บอร์ดประกันสังคมใหญ่ก็จะมีท่านปลัดกระทรวงเป็นประธาน แล้วก็มีลูกจ้างฝั่งนายจ้างฝั่งลูกจ้างแล้วก็มี เลขาธิการประกันสังคมอยู่ในบอร์ดซึ่งตัวผมเองนั้นหรือจะเป็นรัฐมนตรีคนไหนก็แล้วแต่ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้นไม่ได้มีสิทธิ์เข้าไปรับรู้ในการ บริหารเงินในกองทุน นะถือว่ากฎหมายเป็นระเบียบนะครับส่วนที่ผมสอบถามทางท่านปลัดไปท่านปลัดเองก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องไปลงทุนอะไรเพราะแค่อนุมัติกรอบเฉยๆว่าการลงทุนนั้น จะลงทุนในความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายตามระเบียบที่เขามีอยู่ ส่วนผมก็เลยถามกลับไปที่การลงทุนมันจะมีบอร์ดลงทุนอีกครับบอร์ดลงทุนแล้วก็มีผู้จัดการซึ่งที่เขาจะมาที่กองทุนประกันสังคมก็จ้างมาเพื่อบริหารกองทุน กองทุนประกันสังคมนั้นจะมีรายได้จากการเอาไปลงทุนทุกอย่างเลยเนี่ยประมาณ ปีละประมาณสัก 5% กว่าๆนะฮะ ส่วนในกองทุนตัวเนี้ยที่ผมถามข้อมูลมาเนี่ยให้ทางเลขาประกันสังคมทำเรื่องมา สอบถามไปที่บอร์ดลงทุน มีการลงทุนตั้งแต่ปี 2556 นะครับ โรงแรมเนี่ยที่ผมยังไม่รู้จักชื่อเลยว่าโรงแรมอะไรเนี่ยเพิ่งจะได้ข่าวจากรัฐบาลจากข่าวทั้งหมดเนี่ย นะลงทุนไปตั้งแต่ปี 2556 นะครับ แล้วบอร์ดที่ตั้งเนี่ยที่ถามกันเนี่ย ที่ถามกันมาเนี่ยว่าบอร์ดตั้งมาไหร่อะไรเงี้ยที่ว่าจากมาตรา 14 อะไรแล้วแต่บอร์ดตั้งมา ปลายปี 2558 นะครับแปลว่าการลงทุนได้เกิดขึ้นมาก่อนบอร์ดนี้เกิดขึ้นนะครับ โดยที่เราเองก็ไม่ได้ไปดูเพราะการลงทุนเราไปดูไม่ได้นะครับแต่เรารู้อย่างเดียวว่า คนที่เขาจะมารับการบริหารลงทุนเนี่ยเขาจะมีการรับประกันผลตอบแทนนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเกิดกระแสขึ้นมาอย่างนี้ในโลกโซเชียลอะครับแล้วมันทำให้มีกระแสแบนศรีพันวาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันจะกระทบกับ เงินที่ลงทุนไปหรือเปล่า
คืออย่างนี้ผมเรียนงี้การลงทุนภาพรวมของประกันสังคมทั้งหมด เขาลงทุนภาพใหญ่มาก ส่วนที่ลงทุนความเสี่ยงเขาลงทุนแค่ไม่เยอะ อย่างที่ผมรู้ตัวเลขมาว่าลงทุนประกันสังคมที่ลงทุนไปจากการค้นหาข้อมูลนะ ลงทุนไปประมาณสัก500กว่าล้านแต่วันที่ลงทุนไปจนถึงวันเนี้ยได้รับผลตอบแทนกำไรมา200กว่าล้านแล้วนะครับ เราย่อมยอมรับว่าธุรกิจโรงแรม เป็นธุรกิจที่เกิดผลกระทบจากโควิดช่วงนี้ เป็นเรื่องปกติที่โรงแรมทุกโรงแรมในประเทศไทยหรือทั่วโลกมีผลประกอบการขาดทุนแน่นอนนะครับอันนี้เราพูดแบบเป็นกลางนะครับแต่บังเอิญเคสของโรงแรมศรีพันวาใช่ไหมฮะ ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือไปเป็นประเด็นเรื่องการเมืองไม่ใช่เรื่องการเมืองเป็นประเด็นเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวของผู้บริหารโรงแรมเขาถูกไหมฮะ อันนี้เป็นเรื่องสิทธิและเสรีภาพของเขานะฮะไม่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ
ทีนี้ที่จะถามก็คือหมายถึงว่าพอการแสดงความเห็นส่วนตัวของผู้บริหารเนี่ยครับมันส่งผลต่อธุรกิจเนี่ยต่อแบรนด์ของธุรกิจเนี่ยทีเนี้ยมันจำเป็นไหมว่ากระทรวงแรงงานจะต้องสั่งให้ทบทวนเรื่องการลงทุนใหม่หรืออะไรเงี้ย
ที่ เขาให้สัมภาษณ์ไปใช่ไหมครับ
ครับ
เขาสัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างฮะ
เขาโพสต์ใน Instagram
ประมาณยังไงบ้างข่าว
ให้จับกุมดำเนินคดี
อ๋อเพราะว่า เขาก็ต่อว่าการที่คนขึ้นเวทีเรื่องหมิ่นก้าวล่วงสถาบันใช่ไหมครับ
อา ครับ
ผมก็ว่าคนที่รักสถาบันก็มีเยอะแยะก็น่าจะไปพักเขาเยอะนะ นะผมก็ว่าต้องมองมุมกลับนะ
อา
ว่าคนรักสถาบันทั้งประเทศทั้งชาติเนี่ยก็ต้องไปพักโรงแรมเขานะฮะ
แต่หมายถึงว่าไม่ได้มองว่าขั้วไหนสนับสนุนขั้วไหนนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าหมายถึงว่าการแสดงความเห็นของผู้บริหารส่งผลถึงภาพลักษณ์ของบริษัทที่กระทรวงแรงงานลงทุนอยู่เนี่ยจำเป็นไหมว่าจะต้องสั่งให้ทีมลงทุนเนี่ยเขาไปพิจารณาทบทวนหรืออะไรอย่างงี้
เราไปสั่งไม่ได้ ในอำนาจรัฐมนตรีไปสั่งไม่ได้
อาครับ
นะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าต้องให้ความเป็นธรรมกับโรงแรมเขาด้วยนะครับ
ครับ
หนึ่งถ้าเรามีธุรกิจเราก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ได้ใช่ไหมครับเพราะเราอยู่ในประเทศไทย
อืม
เราก็นึกถึงในสิ่งที่เราเคารพนับถืออยู่ในประเทศไทยที่เราเทิดทูนอยู่ ถ้าใครกระทบ ด่าคุณพ่อคุณแม่เราเราก็ต้องโกรธถูกไหมฮะไม่เรื่องปกติ ผมกำลังบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติในของแต่ละคนถูกไหมฮะผมเองก็ไม่ได้ว่า
อืม
ใครถูกหรือใครผิดแต่ผมว่าเป็นสิทธิและเสรีภาพส่วนการลงทุนนั้นความเสี่ยงเราไม่ได้ไปลงทุนทิ้งเป็นหมื่นล้าน 20,000 ล้านเราลงทุนแค่กองทุนสังคมมีตั้ง2 ล้านล้านลงทุนแค่3 4 4 500 ล้านแล้วกำไรมาตั้ง200 กว่าล้านแล้วตรงนี้เรา ไม่ได้มาเป็นประเด็นอยู่แล้วนะแต่เราจะไปสั่งกองทุนไม่ได้
อืม
มันผิดระเบียบนะฮะแต่เรื่องที่คุณปาวานใช่ไหมฮะที่ผมดูข่าวผ่านๆไปเนี่ย ผมก็ต้องชื่นชมเขานะเอาเขาก็กล้าพูดของเขาในสิ่งที่เขาคิดถูกไหมฮะ ผมเอง เหมือนเราอะครับ ถ้าลองน้องๆสื่อมวลชนใครมาว่าพ่อแม่เราเราก็โกรธไหมฮะมันเรื่องปกตินะครับนะครับ
รัฐมนตรีคะการนำเงินกองทุนซึ่งเป็นเงินของประชาชนส่วนใหญ่อะเข้าไปลงทุน
ครับ ครับ ครับ
คนเจ้าของเงินเขาควรจะมีสิทธิ์รับรู้ไหมคะว่าเอาเงินเขาไปลงทุนในส่วนใดบ้าง
คืออย่างนี้ครับพี่คือกองทุนสังคมเนี่ยเขาจะมีการ เขาจะมีที่ผมถามนะถามทางท่านปลัดก็จะมีทางผู้จัดการที่เขาจะมาการันตีว่าเขาจะลงทุนได้ปีละเท่าไหร่ของกอง ประกันสังคมเนี่ย ถัวเฉลี่ยมาทุกปีเนี่ยการลงทุนจะมีกำไรประมาณ 5% กำไรมาจากไหนกำไรเอาไปไหนรู้ไหมฮะกำไรก็เอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 50,000 ล้านนะครับค่ารักษาพยาบาลของผู้ประกันตนสมมุติว่า น้องๆสื่อมวลชนส่งประกันสังคมมา พออายุ55ได้เงินชราภาพ เป็นบำนาญสมมติฮะที่เดือนละ 4,000 3,000 4,000 เนี่ย สมมุติเรามีเงิน ตอนเราอายุ55เรามีเงินสะสมส่งไปแค่100,000 บาทสมมตินะแต่ว่าอย่าลืมนะกองทุนสังคมดูแลเราจนถึงเราเสียชีวิตนะเราอายุยืนประมาณเราใช้2 ปี 3 ปีก็หมดแล้วเงิน100,000 บาทแต่ถ้าเกิดอยู่ถึง10 ปี 20 ปีเนี่ยน้องๆหรือคนที่ส่งประกันสังคมก็จะใช้เงินจากประกันสังคมจากดอกออกผลเนี่ยนะฮะทั้งหมดนะฮะ